สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คือมีแต่น้ำตา กูอดให้น้ำเราไม่ได้ มาเอาอีกมาลูก แม่นผมไปเห็นเราอยู่สังข้างสังกะสีเมื่อกี้นี่
มาโดนแล้ว
ครับ
เสียไปเห็นอยู่ไสก็จ้ะ
ผมเห็นอยู่ข้างสังกะสีเมื่อกี้เห็นพอเรายืนอุ้มตุ๊กตาอยู่
แต่ว่าผม เบิ่งไลฟ์สดพอยงหยุดก็เป็น FC พอยงหยุดอยู่
เห็นพ่อเรายืนอุ้มตุ๊กตา
เห็นว่าเพิ่นติด อยู่ ผมก็เบิ่งไลฟ์สดพอยงหยุดอยู่
ครับ
พ่อเราให้พี่น้องไปซื้อตุ๊กตามาให้อีหลา
เป็นยังเป็นแล้วพ่อให้ผมฟังว่า มื้อนี้เราไปเหตุงานมาได้300เราไปซื้อตุ๊กตาให้อุ๋งอิง290 บาทพี่น้อง
เหลือเงิน10 บาท
ครับเราบอกว่าเราคือไม่ได้เข้าไปเบิ่งในงานดอก เพราะว่าเราซื้อตุ๊กตาหมดแล้ว
เสียบ้างไหนคะ เสียว่าจังไหนคะ
โอ้ย
เสียสิออกเลือด
พ่ออยากเข้าไปเบิ่งบ่
พ่ออยากเข้าไปเบิ่งบ่
บ่เป็นหยังนะครับ
พ่ออยากเข้าไปเบิ่งบ่ผมถามอีหลี
ขอให้ตุ๊กตาแล้วผมกำงาก็ได้
โอ้ให้ตุ๊กตาแล้วก็เมื่อ
พ่อบ่ถามเบิ่งฮอดโชว์บ่ค่ะ
โอ้ทางนี้เบิ่งก็ได้
เบิ่งฮอดโชว์เนาะ หาเบิ่งฮอดโชว์เนาะค่ะเนาะ
พ่ออยู่ใส่อยู่
โอ้มาเฮ็ดงานอยู่นี่โดนแล้ว
ครับ
มารอบแรกพี่กายพี่ก้อนเนี่ยเพิ่นสิหันหน้าเวทีไปทางพุ่นก็เข้าบ่ได้คือเก่า
ครับ
มาปีนี้เพิ่นหันหน้าเวทีไปทางพี่
พ่อค้นใส่
ศรีสะเกษอำเภอโนนคูน
อยู่นนคูน
นนคูนที่เฮาไปเล่นวังกวนสีมาเนี่ย
ติดตามโดนแล้วแม่นพอยังหยุดก็ติดตามโดนคือกัน
ครับ
เอ้านี่พ่อได้ค่าเขาแล้วบาทนี่เอ้า
เอาเลยครับเอาเลย
ค่ะโอ้โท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 สุดยอดค่ะพี่น้อง
ผมสีเกตน้ำกันครับ เอาเลยครับ
สุดยอดค่ะ
มาพ่อเดินมาที่กว้างๆเลยมาเดินมาหา
ให้อีหลา
มา
ลูกหลานกว้างๆเลย
ซะเป็นหยังให้อีหลาซะ
ครับครับ บอเอาไว้พอเอาเก็บไว้เก็บไว้ ครับขอบคุณครับ
สุดยอดเลยค่ะไอ้
กอดพ่อเลยลูกกอดพ่อเลย
ยอดค่ะสุดยอด พ่อให้พี่น้อง
สาธุ
หลายก็สิให้ครับ
มือศักดิ์สิทธิ์มือเทวดาโอ้ยเนาะ มาหอโดนนะ
ติดตามมาโดนแล้ว
พี่นนท์ไปเจอที่ไหน
ข้างสังกะสีเลยผมได้ยินคำแรก
ขึ้นให้น้องไหนบ่
อืม
ผมบ่ได้หวัง
รับไป
ไม่
เอาแบบนี้
หน่อยพี่ป๊อป
ก็คือน้ำใจที่จะให้
น้ำใจค่ะพ่อน้ำใจ
โอ้ยข่อยกระได
ให้น้ำทุกคนละ
บ่ไหวอีหลิขั้นเจอเคสแบบนี้
ผมมาทางเว้นแล้วผมมาถ่า
โยมาถ่าตะเวนแล้วค่ะ
แต่ว่าทักไล่มาหาแม่หน่อยอยู่แม่หน่อยบ่ตอบไล่มื้อนี้ฝนตกแห้งเด้อผมว่า
ครับ
บ่ได้ตัว มีคลิปหนึ่งเอาลงอีหลาแป๊บเดียวหนึ่งคนเบิ่งแสนกว่าพุ่น
ครับ
โอ้ดีใจแห้ง
พ่อแล้วบ่
โอ้สาธุ
พอซื้อพ่อหยังก็
พออุดม
เปิดนายเบิ้งในพ่อเปิดนายเบิ้งนะ
พออุดมเนาะ
พออุดมครับ
พ่อเฮ็ดงานนี่หยังอ่ะ
ขับรถบรรทุกสายบรรทุกที่เชียร์ อุ้งอิง สายบรรทุกอยู่ร้านผมมีอยู่22คันเบิ่งอุ้งอิงเบิดแรงงานเบิดมือเบิดคืน
ครับ
ก็ได้เบิ่งอันนี้บ่ได้ตัว
สุดยอดค่ะพี่น้อง
บ่ได้ตัวติดตามเบิดทุกคนเด้อครับเด้อ
แล้วก็ไปยืนคือเนี่ยอยู่มุมสังกะสีผลอยู่มุมทั้งนอกนี่ไหม
บ่กล้าเข้ามาผมเบิ่งไลฟ์สดพอยังสดอยู่
กอดตุ๊กตาอยู่เอาพ่อไปยังเอามาเสือไผ่ติเสือไผ่คืออีลี่กระดอกกระเดียแท้
เออ
พ่อไปเรียนงานได้300พ่อไปซื้อตุ๊กตา290
ได้งานในเที่ยวเดียวนึงครับ
งานได้เที่ยวเดียว พ่อมาจากโมงก่อนพ่อคือว่าพ่อมาโดนแล้วค่ะ
เอาน้ำลูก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 
มันบ่ได้หวังสินะครับผมหวังเพียงแต่ว่า
บัว บัวบัวนี่คือสินน้ำใจนั่นอยู่
ลูกเอาให้ไปซื้อตั๋วเขาไปเบิ้งในงานเขาไปเบิ้งผลงานลูก
อืมแม่นค่ะพ่อ
เอาเจ้าถือตังค์มาจากบัตรเอามาสนับสนุนพ่อแล้วน้ำ
พ่อว่าพ่อสิกลับเนาะค่ะพ่อบ่เข้าแต่ว่า
ผู้จัดก็ให้เข้าฟรีนี่ผู้จัดก็ยืนอยู่ข้างหลังผมตอนนี้
โอ
เออ้นี่ผู้
ผู้จัดให้เขา
ครับ
จิตนี่ผู้จัดเลย
ฟรีซ้ำพ่อ นี่ผู้จัดมาแล้วค่ะผู้จัด
ผู้จัดเลย
ครับ
มาแล้ว
สู้ๆนะครับเด้อโอ้สาธุเด้อ
ได้เลย
โอ้สุดยอดค่ะผู้จัดเฮาสุดยอดค่ะพี่น้องผู้จัดให้เข้าฟรีนะคะพ่อให้พ่อเขาฟรีให้พ่อเบิ่งอีหลาโชว์ก่อนเนาะจังกลับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สุดยอดค่ะพี่น้อง
ขี่รถมอเตอร์ไซค์
ผมเอาเสื้อเอวมาให้แล้วเอาเสื้อเบอร์เอวมาให้แล้วตัวนึง
เอามอเตอร์ไซค์มา
อยู่นั่นแหละ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย
มัดสีฟ้า
ยืมเงินเขาเจ้าเติมน้ำมันมา40
เสื้อสีฟ้าเด้อ
บาทเพราะว่าเขาเจ้าขายเป็นขวด
แล้วพ่อมาโดนแล้วเด้ค่ะพี่น้อง พ่อมาแต่โดนแล้ว
ยืมเงินเขาเจ้ามาอีกต่างหาก
ครับ
พ่อมาโดนแล้วบ่ได้เพิ่งมาเนาะค่ะแต่ว่าพ่อบ่กล้าเข้ามาซื่อๆค่ะพ่อเสีย พ่อนนท์ค่ะ นี่พ่อนนท์มอบเสีย
ผมสิบ่ขอถ่ายรูปนะครับเด้อเพราะว่าผมมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
บ่ขอถ่ายรูปครับที่หลาหน่อยสาธุเด้อดังๆเปียงเด้อ
ถ่ายรถพ่อไป
มื้อวานนี่เพิ่นบอกว่า
<laughs> ตอนนี้พ่อออกทุกช่องแล้วค่ะ
ทางบ้านอยู่ศรีสะเกษโนนคูนถือเลขนำไม่หลาเพิ่นเอามาล่ำไปเหรียญบ่เมื่อวานนี่ 15,000มาล่ำอยู่ศาลแม่ฮั่นนี่
แม่นจ้ะแม่นค่ะ
ครับ
เมียเพิ่นส่งมาให้เบิ่ง โอ้ดีใจดีใจแฮงล่ะ สาธุบ่คิดว่าสิได้พ้อง่ายๆแบบนี้โอ้ยลูกไปบุญคุณเด้อให้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเด้อพ่อโจ
คันเสียนนท์บ่ย่างไปเห็นคือสิบ่ได้พ้อเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นคือสิบ่กล้าเข้า
อืม
แม่นผมกำลังอีย่างไปเบิ่งว่าเคียงกับอีดังไปเห็นแล้วยืนอยู่มุมแล้วยืนกอดตุ๊กตากอดแน่นติ๊กเลย
แล้วก็ว่ากล้าเข้ามาแต่ว่าพอเห็นลูกนางอยู่นี่ยืนบ่
เบิ่งไลฟ์สด
ผมเบิ่งไลฟ์สดพออยู่
เบิ่งไลฟ์สดพยุทธค้า
ที่
โอ
อยู่เนี่ย
โอ้
แล้วก็มาจ้อ
้เบิ่ง
แต่บ่กล้าเข้ามา
ครับ
มาพ่ออาจารย์เอียงก็อาจารย์เต่าเปิดผมจำเพราะว่าผมติดตามมันอยู่คนหนุนอ้วน
ครับ
ครับ
ตาเบิดนักดนตรี
ครับผม
ครับ
ครับผมเดี๋ยว
พอดียืนเบิ่งยืนกอดตุ๊กตาเบิ่งไลฟ์สดบ่ค่ะเสียนนท์
แมนแมนแมน
บ่กล้าเข้ามา
ก็เลยเอิ้นแล้วเข้ามา
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อบ่รบกวนเวลานะครับผมเวลา
ออกบ่ครับออกหรือขวานะครับ
ครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับฮักแพงอีหล่า
มีค่าครับผม
เป็นรถบรรทุกผมแมันบ่รถบรรทุกผมแมันบ่
ครับ
เชียร์นอนสู้ๆนะครับเด้อ
โอเค
ครับผมครับ
สู้อยู่
พ่อกันสู้
สู้จน
อ๋อได้ครับผม
ดีใจอย่างหนึ่ง ครับจากนี้ไปภาคใต้เบิ่งคลิปผู้เดียวครับ
ครับ
หลายคนอยู่
โอ้เป็นก็คือซอย บ่ให้นอนหลับกันย้อนคลิปนี่แหละวะที่
หายห่วง
หายง่วง
ครับ
อืม เอา
ผมง่วง
พ่อไปทางไหนก็เดินทางตลอดปลอดภัยครับโชคๆมัน
ครับ ถ้าเป็นลูกจ้างเขาเองที่ละถ้าว่าวางเมื่อบ้านผมเป็น สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่เบญจลักษ์เอาไข่มดแดงไปฝากทักไล่มาหาเมียหน่อยอยู่
ครับ
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ไว้เขาไข่มดแดงผมเน่าเลยมื้อนั้น
อืม
อุตส่าห์สงกรานต์ผมอุตส่าห์เมื่อบ้านขี่มอเตอร์ไซค์จากวอวินไปฮอดพุ่นลำพูน
แสดงว่ามื้อนี้ก็คิดว่าตุ๊กตาจีฮอดอีกบ่มื้อไหนวะติ
แม่น
มื้อนี้ฮอดแล้วดีใจพ่อดีใจเนาะ
ฮอดแล้วครับ
บ่มีเงินค่าเข้าก็เลยบ่ได้พ้อเนาะ
ดีใจครับผม
ครับ
แม่หน่อยเพิ่นทักมาตอน โอ้ผมกลับลงมาบ่วินแล้วแม่หน่อยเพิ่นยังตอบมาว่าจ้าวะ ไข่มดแดงเลยไม่ได้กินซ้ำมื้อนั้น
ครับ ครับ
อุตส่าห์ลางานได้7-8 มื้อสงกรานต์
ครับ
ก็เอาตามนั้นแหละครับบ่รบกวนเวลาแล้วครับผม
ครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆ
บอกมานั่งกินข้าวไปไปนั่งกินข้าวน้ำกันไปนั่งกินข้าวกับลูกสาวไป
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่แม่นหยังสั่นยังสื่อมาฮอดแล้วบ่ที่มาเกรงใจผู้ใดมีแต่ไทยเดียวกัน
บ่เกรงใจเพราะว่าเอา แขกคนสำคัญเพิ่นก่อนเขาจังเข้า
เอาบ่มีผู้ใดสำคัญก็กันกันอยู่นี่แม่นะไปลูกไปมาบอกกินมา
สำคัญเบิดทุกคนครับว่าแต่มาหักมาแพงกัน
ผมบ่กล้าดอกบ่
ครับ
มา
ผมเบิ่งอยู่นี่ซ้ำนี่ผมก็ดีใจเป็นบุญวาสนาผมแล้วครับผม
เจอกันพี่น้อง
เป็นยังบุญยังคุณแล้วคนเฮา
ครับ
ตอนยังอยู่15 20 ปีนี่แต่ผมอยู่นกยุงทอง
พี่มากินข้าวน้ำกันไปมาพี่มา
โอ้ยบ่เอา
จูงเอาลูกสาวจูงเลยไป
บ่เอาละครับ บ่เอาครับบ่กล้า
พอเราขี่เก่งใจเนาะโอ้ย
ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วครับดีใจแล้ว
พอกระได
โอ้ยอดให้น้ำบ่ได้
บุญวาสนาผมครับ
<laughs> ตายตายเจอแบบนี้ภาษาพ้นก่อยตายทีมซื้อ
เออมาเอาเข่ายุหันมาเอาเข่ามานั่ง
มันนั่งกินน้ำกันปะจ้ะพ่อ
บ่กล้าครับ
แล้วลูกสิได้พายางของงานพร้อมปะ
เออเดี๋ยวพาเขางานหน่อยไป
แล้วตอนเขางานจังพาเขาแล้วครับผมบ่กล้านั่งน้ำดอก
สิได้พายางของงานค่ะ
เออ
ปิ้งไก่กับข้าวเหนียว
เอาน้ำด้วยเถอะน้ำมา
โอ้เสียเกียรติ
เอาขอบคุณพ่อหลายๆเด้อหักแพงลูกเต้าครับเอา คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนี้ครับผู้ใดมาได้กับมาได้ครับวันนี้บุยฝนจักหน่อย ฝนอีเกิ้งขึ้นแล้ว ครับ
ว่ากันใช่ครับ
เอาหน้ามีพ่อเล่าแหม
แล้วก็ฝากพี่น้องกลุ่มไม้ครับวันที่1วันที่2ครับ140 บาทครับศิลปินรับเชิญน้องกีตาร์ดวลเพลงชิงทุนครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีครับ
ไปเอามาอีกไปเอามาอีก
เป็นผู้เก่าๆกางเกงผ้าเขาเสื้อแถบน้ำตุย หน้าบอกปุยลุยออกทางภูเขา ผู้ไกลบ้านมา เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกัน ไปเอ่ยหัวใจน้องวัน หูโตฟังชันบ่พอ เว้ากะเว้าน้องอายคนผู้หล่อให้เห็น กะมัก ฟ้าเฮ็ดบาปคักเฮ็ดให้ความหักไก่กากระดอ เศร้าเขาเลี้ยงวัวให้สวนเฮ็ดหัวฟังพอยอ บ่เป็นตาอายคือต่อ บ่อยากพาหักอายลง ย่านอายอายคนสั่งมาลองสนแนมตาเป็นหงหากันให้บ้านกับผมบ่เพิ่นตรงตรงว่าน้องบ่สน ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสายน้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหาผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้าหน้าเฝ้าให้ บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดา คง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว ชลบุรีสุขุมคนกันละกันค่ะ ย่านอายอายคนสั่งมาลองสนแนมตาเป็นหงหากันให้บ้านกับผมบ่เพิ่นตรงตรงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงคุยลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสายน้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีด มาแล้วที่เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่ขอให้กินได้ แต่พักกระเดา น้องนี้มีแค่หัวใจเลือกเอาซะ น้องบ่สม อายดอก ขอบคุณค่ะ
แจกสติ๊กเกอร์น้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง แจกสติ๊กเกอร์อีหลา
อาจารย์คะอีกเพลงหนึ่งค่ะฮักเจ้าของในเด้ออ้าย บ่ฮู้ค่ะ บ่ติด
คุณพ่ออะไรนะหมอนอิงเมื่อกี้คุณพ่ออะไรนะที่เขาไปหาหลัก คุณพ่ออุดมคุณพ่ออุดมที่นั่งอยู่ข้างสังกะสีพ่อเดินมาตรงนี้หน่อยครับเดินมาตรงนี้หน่อยเดินมาพ่อเดินมา ผู้ชายคนนี้ทำให้พวกเราทุกคนที่นั่งที่ยืนอยู่บนนี้นะครับร้องไห้เมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่น้องเบิ้งครับผู้ชายผู้นี้ครับ ผู้ชายผู้นี้ครับ ทำให้เราพี่ยักษ์เขาเปิดไฟดูหน้าพ่อหน่อย อุ๋งอิงพระผู้ขาห้องไห้ครับเสียนนท์เป็นคนพามา นี่ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงร้องไห้ด้วย บนเวทีแห่งนี้ครับขออนุญาตประกาศสักดาเลยนะครับนี่คือความหักของคุณพ่อที่หักตอนน้องอุ๋งอิงยืนสั้นอยู่ข้างสนามครับพี่นนท์มาถามบอกว่ามาหาใครหาน้องอุ๋งอิงครับ แกไปวิ่งรถบรรทุกครับได้เที่ยวละ300วันนี้วิ่งได้เที่ยวเดียว เพราะว่าต้องการมาหาน้องและซื้อตุ๊กตานะครับ290 บาทครับนี่คนนี้ครับ เงินหาเงินได้300ครับซื้อตุ๊กตา290แล้วยืมเงินเพื่อนมาอีกต่างหากครับเติมน้ำมันมา
ยังไง
แล้วพี่น้องนะครับตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดตอนนี้คนเท่าไหร่
เราบอ
เมื่อกี้นี่คน 1,500 กว่าคนนะครับที่กำลังดูพ่ออยู่ รวบรวมเงินกันครับให้ค่าน้ำมันคุณพ่อครับตอนนี้ได้ 2,900 บาทครับ อุ๋งอิงมาลูกมา นี่คือความหักความแพงนะครับ
อย่าหายอย่า
ดีใจที่คน
ดีใจครับพี่น้องคนหัก
หักนี่ก็คือเป็นความรักที่ออกมาจากใจครับวิ่งเที่ยวได้300บาท
ไก่ แลนรถ บรรทุก
มาครับทุกคนบนเวทีตรงนี้
ใน 300 ซื้อตุ๊กตาตัวละ
นั่งอยู่น้องกำลังกินข้าวอยู่
200 กว่าบาท มาให้อีหลา
เนี่ย
ไห้เหมือนพี่น้องครับ
พลังรักพลังศรัทธาของหนู
นี่ล่ะพี่น้องความหักความแพง
นี่ความดีใจครับ หาเงินได้300 บาทเที่ยววันนี้หยุดเที่ยวไม่วิ่งต่อ
ครับ น้ำตาแห่งความปลื้มปิติดีใจของน้องอิงตอนนี้กำลังไหลมา
ซื้อตุ๊กตามา 290ครับ เหลืออยู่10 บาทแล้วออกมาหาลูกสาวแล้วบอกว่าไม่มีเงินซื้อบัตรเข้าชมงาน
ครับ
ทำไมต้องบิ้วด้วย
คณะผู้จัด
นักดนตรีน่ะทำไมต้องบิ้
ขอให้มาหาลูกสาว
คือตอนมันตื่น
วด้วย
ผู้จัดนะครับ
มันแบบ
ใช่มันตื้นตันมาก
ทีมของพี่อ้อม
มันตื้นตัน
พออยู่
พี่
มากเลยนะ
แล้ว
กฤษนะครับกำนันแกละแล้วก็ป๋าหมอนบอกว่าให้เข้า
ไม่ให้ว่าไปกับสิไห้น้ำ
ไม่แล้วหนูเจอ
ฟรีเลย นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับผู้จัดนะครับขอบคุณผู้จัด
น้องหายว่าจะไปคนลูกอีหลีไหน
เจอจังหวะที่แบบ
นี่คือสินน้ำใจ
พอ
อันนี้เขาน้องอุ้งอิงไห้พนาวาชีว่ากินพนา
ได้ รอบละ 300
คือ
นี่แล้วก็มีพี่น้องมาลูกมาเอาเงินมามอบให้พ่อแก
จังหวะจริงๆนะแบบ แล้วเพิ่นก็ไม่กล้าเข้ามาหาน้องอุ๋งอิ๋งเลยเนาะ
รวบรวมเมื่อสักครู่นะครับอยู่ช่องพ่อยุทธนะครับได้มา
ยืนกอดตุ๊กตาอยู่ข้างสังกะสีบอกว่า
2,900 ครับเมื่อกี้นี่รวบรวมเข้ามา
พ่อคือสิบ่ได้เข้าไปเบิ่ง
เราบอกเอาเงินให้เขาไปนั่งกับพ่อไปพี่น้องสั้นจังลูกนกนี่
เด้อเพราะว่าพ่อบ่มีเงินเข้ามา
อ๋อ
บอกว่าดีใจไม่ใช่สั่นอะไร
คือจะไปเอามาให้นะห่านดอกพ่อบ่มีเงินเขา
ดีใจ ดีใจนั่งจอบเบิ้งที่สังกะสีแต่โดนแล้ว นี่สาวน้อยอุ๋งอิงสุดสายใย แล้วก็ อะไรนะ มีอ๋อมแอมด้วยอัพเดินไปหาลูกสาวพ่อเดินไปหาลูกสาวครับ บ่แมนสตอรี่บ่ได้สั่งยังครับนี่คือบุคคล ที่บอกลูกสาวตลอดว่าลูกเวลา เราทำความดีเราไม่ได้หวังผลอะไรแล้วสิ่งเกาะกำบังกำแพงดีๆสุดก็คือ FC คนที่รักเรา นี่ครับ นี่ได้2,900อุ๋งอิงจะเพิ่มอีกแล้วลูกหรือยังไง
อุ๋งอิงให้ส่วนตัวไปแล้ว 1,000
อุ๋งอิงให้ส่วนตัวไปแล้ว1,100นะครับคุณพ่อบอกว่าไม่รับ นะครับไม่รับแต่ลูกสาว ยัดใส่มือให้ นะครับนี่ พี่อุดมพ่ออุดมนะครับเมื่อนั้นไปหาอยู่อำเภอเบญจลักษ์ สื่อไข่มดแดงไปให้ลูกสาวเข้าไปในงานบ่ได้เพราะว่างานของเขาอยู่ข้างในผู้จัดไม่ให้เข้าเมื่อนั้นไข่มดแดงเน่าเลยพี่น้องครับนี่ เรียกว่าได้ให้เลย นี่เราต้องประกาศความดีที่ FC มีให้ความรักกับเรา ดีหักแพงหักจากบริสุทธิ์ใจครับ มือนี้
แจกหมู่คือกันอยู่
เสียวไปแจกโมคือกันพะนะแล้วว่า ยืมเงินโมเติมน้ำมันมาอีกต่างหากพ่อมาจากไหนนะทำงานอยู่ที่ไหน
อยู่บ่อวินนะครับมาจากโนนคูนศรีสะเกษ
อยู่บ่อวิน มาจากนนคูนศรีสะเกษคนบ้านเดียวกัน คุณครับ เป็นเรื่องที่ห้องไห้พอดีใจพี่น้องครับพี่น้องเบื้องไล่เข้ามาผมแล้วว่า บ่รับบริจาคแต่ว่าพี่น้องก็ให้สินน้ำใจมาบางหนึ่งให้มาพูละ100 200 300ได้เงินมาให้ค่าน้ำมันอีพอแล้ว 2,900 แล้วลูกสาวให้อีก 1,000 บาทนะครับเราไม่ได้หวังเลยพี่น้องครับอันนี้ไม่ได้หวังแต่ว่า เราบ่เอาเลยดิบังคับให้เอาเราก็ยืนสั้นนี่ต่างหากลูกสาวบอกว่าไปกินข้าวน้ำกันแล้วว่าบอ สันมาเห็นเพิ่นบ่เอานะครับ อ่ะลูกสาวให้พอเขานี่เป็นสินน้ำใจของพี่น้องว่ามันนั่นเด้พี่น้องครับขอบคุณคุณพ่ออุดมนะครับนี่คือกำแพง
สวัสดีพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจสู้ไปเด้อพ่อเด้อ
บอบ่ได้บ่ได้บ่ได้
อุ้ยบอ ได้บ่ได้ครับ
เราหักหลายรูปหอยพ่อแน่พ่อแน่
หักหลายรูปหอยพอแน่พอนะบ่ได้ครับบ่ได้มันของสูงจนเกินไป พี่นนท์เจ้าจะเห็นเด็กจักเถียน
ข่อยพ่อเราอยู่ข้าง
เสียนนท์ไปพ่ออยู่ข้างสังกะสีทั้งนอกได้พี่น้อง สังกะสีอยู่ทั้งนอกอุ้มตุ๊กตาอยู่
โอเคไปรุ่นเขาความมันซื้อเท่าต่อบัดนี้
เอาเข้าสู่ข้อมูลซึนกันต่อครับกับรายการแพรวล่าพาเพลิน